น้ำมันเปียว่าน้ำมันเปียน้ำมันไข่ว่าน้ำมันไข่อะวะ SSPP เฮ็ดทางตีปอเมก้นเมืองในเจ๊จอดลีน่ะ ขุดห้องขุดหู อ่าตาติตึกเปิ้นแต่ว่าเฮ็ดซึกซ้ำโกตายอยู่ ซ้ำอยู่ในลูกอยู่อ่าเปิ้นสู่ให้เป็นนั่นเอาขึ้นอยู่ในร้อยด้วยสู่จังโกยฮะคุณลูกคุณเหลาฮะน่ะ ใจแห้งหลายปอเมก้นเมืองเฮ็ดหน้าเหนือหลัง ปอเมก้นเมือง เอาลูกเอาล่างเปิ้นกะเฮ็ดก้นใจก้นตื้อเอากะยี่ใต้ต่อใต้ กินข้าวใต้อ่ำหักใต้เปิ้นเฮ็ดซึกก็สู่เฮ็ดซึก เปิ้นสู่แก่เป็นนั่นสู่อย่าไปห้องพี่น้องสู่มาลัวสู่มาจุ่มเดี๋ยวลัวมาตับกันหึงหูตัวเป้ตัวซุ่มไม่ลัว อันไหนเปิ้มเป้มากะเป้กินพ่อแม่คนเมืองกะเฮ็ดให้เรื่องเจียงพ่อแม่คนเมือง เมืองใต้ปอดของสูมด้วยฮะสุลามอาเซียนมาปอดจานในปอดของเปิ้นปอดเตมวยสูในสูมหูสูมด้วยขึ้นทางหลังสูให้หางไว้ อันไหนมาจอมหญ้าจอมเข้าจอมลึบจอมตึกเปิ้นเปิ้นสู่กะตึกเปิ้นกะยี่เปิ้นแต่ อำตักเสียงข่าวสู่ก็หมอก อ่าเปิ้นว่าโคไล กะตึกสู่แดงอืมลักยี่เฮากันนั้นกันในด้วยสู่ขึ้นกะเป็นสองสามปากกะหายี่เป็นก้นเก่าก้นสิบ ในห้าน้ำใจก้นใจในห้าน้ำใจก็ซึกหัน อาโลเฮ็ดตีห้างปอมีคนเมืองไต้วานห้ามเมืองห้ามในปอจอดปอเจในสู่เฮ็ดในอาโลสู่เอลูพี่น้องใต้เฮาอีเด้อ ถามว่าเปิ้นมาอยู่เมืองใต้ในเปิ้นเกี่ยวเปิ้นซื้อหนาเปิ้นใครมาฮะ สุ่มเฮ็ดให้เมืองใต้กัดเย็นสุ่มเฮ็ดให้เปิ้นฮักสู่รู้เฮ็ดให้เปิ้นจ้างสู่ไว้น่ะ อาเซียดเปิ้นโดลาดความสังเปิ้นโดเฮหัง คนเมืองตึงหันใจคนเมืองตึงหักเปิ้นตึงใครใจเทียม เปิ้นแข่งกันเฮ็ดตั้งเหลียเปิ้นจะแข่งกันเฮ็ดตั้งให้ เปิ้นแข่งกันเฮ็ดตั้งให้พอดีใครอยู่จำล่ะพอดีใครเฮ็ดก่อล่ะพอดีใคร อยู่โฮมกินโฮมล่ะความใครอยู่หรอก เปิ่มเป้เปิ่มเป้เปิ้นมาเยี่ยมเป้เปิ้นมามาเฮ็ดให้ต่อวานปอเมคนเมือง อ่าว่าเป็นใจจุ้มนั่นจุ้มไหนเป็นนะก็เออพาก็ใครเป็นใจหรอกเปิ้นก้นหลีความใครอยู่จำหรอเปิ้นก้นหลีความใครเฮ็ดก่อหรอเปิ้นก้นหลี มีจำดีนั่นนะว่าเฮ็ดก่อกันเปิ้นก้นดีๆเป็นเอาใครเฮ็ดก่อก้นดีแหละ เออ สูญบเปิ้นกาก็สูไลตัวเปิ้นหลายๆก้อยสูมไลใจเปิ้น มัดเปิ้นกาก็กึดเจียงหลายๆก้อยใจมันใจมันอยู่จำสูหรอเปิ้นเขามีตื้อตั้งเขาก็ไปแหละ ผักถึงก็ซึกก็หารวันให้เนาะ เออให้หู้ตัวไว้ไว้ค่ะ มาอยู่โฮมห้อมกันเฮาพี่น้องกันฮักกัน เออเฮาอย่าเป็นขี้คาเป็นเหยื่อเขาอ่ะ เออปอเมเฮา ก็มีตั้งเสียใจปอเมเฮาก็มจ่อใจเฮาอยู่ตั้งเขาอำหูเฮาตีหายเมื่อไรก็หู กับนั่นค่ะอ่าลองอัน เอพีพีเฮ็ดต่อบ่มีคนเมืองเฮาในเจ๊จอดลีนะเนาะเออยางไผก็มีมา เอาตายก็มีมาว่าสังขายหันคำไว้ให้เจอให้เมียวค่ะ อ่าย้อนเปว่าอันแทบตัดเขามันจะเขาค่ะเนาะอ่าเปิ้นต่างเจ้ต่างคือเปิ้นใครเพียมมวยเฮาค่ะมาเลยนะ อ่าผักถึงสังขายห้านป้าค่ะเนาะอันนี้ใจ ความก็ยำศาสนาค่ะเนาะอ่าเพื่อว่า วันเมืองอ่ำอยู่ไรสังขาก็อ่ำอยู่ไรค่ะนะก็ในค่ะวนปันนักนักหนาหนาอีกนึงค่ะเนาะ อ่าเพื่อปอมีคนเมืองอ่ำอยู่ไรวันเมืองอ่ำอยู่ไรสังขาก็อ่ำอยู่ไรค่ะติไรไปค่ะนะฝากถึงสังขาเฮาค่ะเนาะอ่าถูกลีเฮ็ดหือถูกลีเป็นเสียงเลียวกันก็ อ่ามันถึงข้าวยามมาค่ะเนาะเออเฮาหันวันเป็นเมืองเป็นค่ะเนาะอ่าเมืองหนังเมืองไทย อ่าเป็นใจกันปกป้องวันเมืองในคณะหลีควายเต้ๆค่ะ เมืองหนังเมืองใต้เฮาในคณะอ่ายื้อกันเพียวมวยกันฆ่ากันหิมกันต่อเมืองใต้ดำไปไล่คณะป้อเฮ็ดให้ตีกันตานายป้อหิมกันตานายคณะอ่าโดยเตรียมด้วยถึงปอมีคนเมืองหีบ อ่าเมาจำอาณา หิมกันกินหิมกันอยู่หิมกันเก็บขวัญย้อนเงิน อ่าโดยเตรียมด้วยถึงปอมีคนเมืองเป็นน้ำหูน้ำตาไหลไปไหลยัน อ่ามาเฮ็ดลูกเลี้ยงลูกจางเปิ้น ใครเมื่อค่ะอ๋อใครเมื่อกูก็ค่ะมาอยู่วันเป็นเมืองเป็นมันก็เหมือนตีพังหูพังเหค่ะนะ เมืองเฮาในถึง อ่าเตผัน อ่ามีเขามีผักเสยตาก็ลงห้วยลงห้องหาขึ้นลอยลงกุ้งก็พอหากินได้ค่ะนะ อ่ากับตีอยู่ไรกับใจอยู่หยับเป็นมาค่ะนะ อ่าเมืองเฮาในตัวกว่าจำห้วยจำลอยสภาวะเมืองลอยเฮาค่ะนะลีเกี่ยวลีเซอ เออเหมือนวันเป็นเมืองเป็นค่ะเนาะอยู่จอมปักเปิงเป็นอยู่จอมเมืองเป็นค่ะนะอันไหลเฮาก็มี อ่าอาณาเปียงปออาณาตาเตเฮ็ดเตสร้างบางเจ้าบางเมียเปิ้นก็เฮห้ามไว้คณะอำปันเฮ็ดค่ะเนาะ ก็นาเล็กคอขมในเกกลางเปิ้นค่ะอ๋อ อ่ามันนังหันเฮือนห้ามบ้านห้ามได้ไหนคะเนาะ อันโลตัดเปิ้นตีเมื่ออยู่ขึ้นก็อำง่ายๆค่ะเนาะอ่าเปิ้นตึกเป็นนายอยู่ได้เนาะ นั่นนะคะเปิ้นต่างเจ้ต่างคือเปิ้นมาอยู่มาถังก็เปิ้นเอาก้นเปิ้นมาอยู่ก็พี่น้องใต้เขาก็จังปอกเปลี่ยนวันไหวขึ้นนะคะเนาะ ก็ในค่ะหันยาวดีจะเล็กข้อคมค่ะนะอ่าวันใหญ่วันหลงค่ะเนาะ เป็นวันห้ามเมืองห้าม เป็นห้วยเป็นลอยเป็นยุ่มเป็นหย่อมกว่าเสียงยาวค่ะเนาะก็หันยาวก็ จะเรียกข้อคมได้ได้ค่ะผักถึงตับซึกเข้า อ่ากูไผ่กูตั้งคณะเตียงมีใจฮักเจจัดขนาดแค้นต่อ อ่า วนถึงปอมีคนเมืองเฮาอีกหนึ่งค่ะเนาะอันก็ซึกก็หารอันที่เป็นใต้เฮาเต้ๆนะคะนะ ก็ด้วยขึ้นอีกหนึ่งค่ะ อ่า วันเฮาเมืองเฮาแต่เป็นขึ้นเป็นไพ่เป็นซึกเป็นเสือเออลองลอดเพอันนี้ค่ะนะก็วนถึงอีกหนึ่งค่ะ